เพราะเราเบิ่งคลิปบ่เตียงว่า เรากำลังเรามาขนเครื่องซอยบ่เตียงกำลังสิขึ้นเซโปนบ่ วัน
มันก็มาเว่าความในวัน
เราความเป็นสำนักใน
ไป
ความแก้วแล้วมาเว่าความอยู่สำนักนี่
บ้าน
นะ
กดเงินรถคือว่า
คนบ่ได้เป็นหยัง วานนี้ก็เห็น
เป็นหยังชูกูเป็นหยังวะมันมิ่งมาโลด มิ่งมาโง่ลงโลดเขาชวน เฮ็ดได้เป่าน้ำปุ๋ยน้ำปุ๋ยในเช่าได้ก็บ่คืนเลย
เจ้าหน้าที่ตำรวจมาสืบสวน
นายหมอ
เรื่อง ลุงบ่เตียงตายกระทันหันพี่น้อง สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ข่าวเด้อติ
มากินข้าวเด้อเนาะคลิปนี้ก็จะมาเปิด คลิปกินข้าวใน เมนู ข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาไม่ไปทางใด ไม่ไปกดมันมื้อนี้ หยุดเนาะ
รถแล้วก็ต้องไปแล้ว
ไปเฮ็ดน่ะ
ไปคนมันนะ
โอ้ย โอ้จะไปกดมัน พอหยุดไว้ให้ไปกดมัน
เลยจะเป่าจะใส่
เมื่อย ปวดว่าตนโตไปกดวันได้หลายศอก
ได้14จบเอาเลยพอได้
เมนูไข่
ยับ
เจียว
พอได้ยับไปนะ
แม่
แล้ว
ได้แล้วก็เจ็บกับเริ่มก็เกินมากกับเบอร์แล้ว
อากาศก็ลมคักกะลีเนาะมื้อนี้คือสิบ่ฮ้อนเนาะขึ้นไป
เลยว่าบ่ฮ้อน
บ่ฮ้อน
ธรรมดา
ธรรมดาคักกะลีมื้อนี้
ลมแรงจ้ะที่ว่า แล้วกูเฝ้ามาจักซั่นยังบ่มาดอกเพิ่น กินกุ้งไก่อยู่พุ่นนะไก่อันมันอยู่พุ่นนะ
มาแต่ไส
ไปแล้วมันก็
มาแต่เฮือนดี
เล่นดี
ที่เพิ่นข่าวว่า ลุงของบ่เตียงตายนะ
เออ
ลุงติ
ลุงบ่
ลุงเลยเนาะลุงเลยแม่นละ ลุง ลูก
มันแล้วว่ามันก็ลูกกก
ลุงบ่เตียงทอง Channel บ่ วันนี้เขาเบิ่งคลิปเราอยู่
บักเตียงเป็นตานบักเตียงเป็นร้าน
เออ
น่ะเบ้า
เป็นร้าน
น้าบ่าวแล้วบ่
น่ะเบ้าเลย
บ่แล้ว พอแก้วเวแก้วว่าแก้วนั่นจะแม่นอีแทน
และลุงลุงเนาะ
ก็ลุงเลย แก้วอยู่แม่นอีแทน
แถมไปอีนี่ทำ
เพราะเขาเบิ่งคลิปบ่เตียงว่า เรากำลังเรามาขนเครื่องซอยบ่เตียงกำลังสิขึ้นเซโปนบ่ วัน
มันเตียงบ่ได้ลงมายังบ่ได้เห็นเลย
นะ ยังบ่มาอยู่
บ่ได้เห็น
เห็นอยู่เขาเบิ่งอยู่ เขาเบิ่งคลิปเราอยู่ยังอยู่เซโปนอยู่กำลังลงมา
เตียงบักอันนั้นนั่นบ่ได้มาบ่บุรีเนี่ยบ่เห็น
เดี๋ยวบักนี้ บุรีน้องว่าบ่
บุรีก็น้องเตียงกันแล้ว บ่เห็นบ่ได้เห็นชุม
ลุง บ่เสียงแท้ๆ ลุงอ้ายแม่เลย
อ้ายแม่นั่นแหละ
ก็กูนี่ เป็น
ท่านน้องมันว่าอันนี้ก็
น้อง น้องเบิดกันน้องสองคนบอก สองคนนี่เนาะ
เบิ่งคลิปแล้วอยู่เมื่อวานนี่มาคนเครื่อง ขึ้นรถมาเตียงขึ้นไปเทโปด เบิ่งอยู่วาน
แล้วมันก็มาว่าความอยู่ว่านี่
เราความอยู่สำนักหมู่บ้าน
ไปนะ
แก้วแล้วมาว่าความอยู่สำนักนี่
นะ
กดเงินรถมันซื้อรถ
คนบ่ได้เป็นหยัง วานนี้ก็เห็น
มันเป็นหยัง
ไปนั่งขี่รถขึ้นไปขึ้นมาเนาะ
เอ้า
มา
เราคือตายค่ะ
ชักยาน้ำตะวัดจ้ะมาชักยาเจ็บหัวเจ็บ บ่ไหล่นี่เจ็บเส้นนี่ว่ะ
เก็บคัดเครื่อง
คัดเครื่อง
ชักยาน้ำตาเมื่อวานนะ
แต่หมอวัดน่ะมาใช้ยาตะวัดเมื่อเรือนน่ะตายล้มชูกูเป็นหยังเลย หน่วยรถพอดียาขึ้นนะพอดียาแล่นแล้วทั่วห้อนหัวใจนะ
มาชักยาอยู่เฮือนเราพี่
ชักยาอยู่เรือนเล่าพี่แล้ว
เออ
บักอันพามาลูกมันพามา
บุกมา บุกมาพามา
ชักยาวิตามินแบบคือมีมักชักอันจ๊ะ
ชักยาอย่างนี้เราว่าชักยาปวดเส้น
โอ้ยแม่เนี่ย แล้วปวดเส้นปวดเอ็นแบบด้วยแม่
เออ
มักชัก
เช็ดกูเช็ดไปสัก
เอ้าเมื่อยซักมาค่ะ
ซักเลย เราก็บ่ทันได้
เมื่อยชักยาวิตามินเหรอ
เป็นหยังมานั่งเทิงอยู่เช้า ชูกูเป็นหยังง่อยลงรถ ชวนนั่งบ่ทัน
มาฟังพอเบ้าก่อน
เฮ็ดได้ก็
ฟังเพิ่นได้ยินข่าว เป็นอะไรเรื่องราวมัน
เป็นไดเรามาชักยาเฮือนตะวาดนะ
ชักยาก็ตามเมื่อวานอันว่า
แต่หมอวาดนะ
หมอดังๆอยู่บ้านนี่ เราเป็นทหารได้หมอเนาะ
มาชักยา เป็นทหารนะหมอทหารเนาะ
หมอทหาร
ชักยามา น้อยหนึ่งก็เมื่อเฮือนน่ะ ยังบ่ได้เป็นหยังยังนั่งอยู่นำอันนั้นอยู่
อืม
นั่งอยู่นำกกอีกกเสา
อืม
น้อยหนึ่งก็ ชูกูเป็นหยังวะมันมิ่งมาโลด มิ่งมาโง่ลงรถเขาชวน เฮ็ดได้เป่าน้ำปุ๋ยน้ำปุ๋ยในเช่าได้ก็บ่คืนเลย
อืม
ตายเลย
ยกพี่ว่าตาย7-8 โมง
บ่ได้เลิกแล้วแต่ว่า11 โมงเฮ้ยก็บอก
แต่คืนนี้
เออแต่คืนนี้
7 โมงจะเห็นจะว่าคนนอนอยู่เนี่ยเจ้ายังฝันมันอยู่น่ะ7-8
10
โมงน่ะ
โอ้ยตอนนั้นจะนำพาป้าไปหานั่นได้
ไปหาแล้ว
หาน้องเพิ่นพี่นู้
10 โมง
ไอ้ก็ฟังข่าวพิษป้าก็เลย
คืนนี้ มึงเอารถไฟไป
รถพ่อแล้ว
เข้ายัง
ข่าวว่าน้องเพิ่นตาย
โอ้ยน่าจอนนะ
นั่นเออไปย่างโก้โก้อยู่โอ้ยพุ่นน่ะชบอยู่ไสพุ่นน่ะอยู่วัดบ่
เออ
ทางข่าวพิษจักผู้ใดมาบอกแท้น้องผู้หนึงนะ
แค่น้องเราอีกต่างหาก
น้องผู้หนึงแล้วนะ
อีตูนนั่นจักบ่อยู่บ้านพุ่นบ่
อีตูนเล็กเหรอ อีตูนบ่อีเทียม
เนาะคือว่าอยู่ทางวัดบ่เฮือนอยู่ทางวัด
โอเค อันอีเขาอีนั่นนะเขาอียัง ลูกนายเทียมน่ะนายสาวเทียม
เอ อในเทียมช่างเดะในเทียมนี่แหละ
ลูกไอ้เทียม
อีจ้ะ บ่ลูกแล้วนั่นอีจ้ะ
ผู้มันเป็นอันนั้นนั่นนี่เด้แล้วว่า
แล้วเราไปหุ่นหมอคือเห็นอยู่สป้าคือยังมายังอยู่
เอามาคือเก่าเราบ่ไปเรา ไปเบิ่งเลยเราบ่จักบ่ เอามา
อยู่จักแล้วนั่นกับลูกหลานคือกันนะ
บ่จักเฮือน
นั่นก็ลูกเอ้ย
คนบ่จักกันคือว่านะ นั่นลูกเอ้ย ในเทียมนะ
อันเรื่องป้าเนาะเรื่องป้า พาป้าไปหา
ลูกบ้านแล้วคือจุกูป้าเพยแบบนี้เลย
วันนี้เราซักยามาล่มใส่เสาเฮือนแล้วก็มาเพิ่นบ่ได้ปั๊มหัวใจหยังบ่คนในเฮือน
ปั๊มมาแล้ว ทั้งปั๊มทั้งปุ๋ยน้ำทั้ง ฮ้อนมายังอึกทึกแล้วเขาเฮ็ดนะเขาเฮ็ดได้ก็บ่ขึ้น
นะ แบบนี้แบบตายกระทันหันนะแบบนี้เนาะ
ว่าตายกระทันหันนะเพิ่นยังว่าตะกี้ว่าสิเอาไปไปแล้วเพิ่นว่าถ้าให้แพทย์ให้ นั่นมากวดเบิ่งหาหมอมากวดมาสำรวจกวดขาเบิ่งซะก่อน
บัดนี้เพิ่นสิเอาหมอท่านหมอมากวดเบิ่ง
กวดแล้ว
กวดแล้ว
กวดแล้วเพิ่นยังให้ข้อมูลจักสิว่าแนวใด จักเพิ่นสิว่าได้เพิ่นมากวดมาเว้าให้เพิ่นฟังเบิดแหละเป็นสาเหตุมันเป็น
ตะเวทบ่
บัดนี้
สาเหตุมันเป็นแล้วเรื่องราวมันเป็นมาแล้ว
ตะเวทตะเวท ตะเวทมาไหม
เหตุก็มาไปก็มาเบิดนะเฒ่าแก่นำหมดนะ พวกทหารพวกนั้นหน่วยทางเมืองหมดแล้ว
ทหารตำรวจ
ทหารตำรวจนายหมอทั้งนายหมอนายแม่มา ครับ
เพิ่นเอาตำรวจมาสืบสวนข้างนี้บ่
ตำรวจมาสืบสวนข้างในแล้ว
เพิ่นเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจมาสืบสวน
ทั้งนายหมอ
เรื่องลุงบ่เตียงตายกระทันหันพี่น้อง ก็คือ เพิ่นมาซักยา อยู่เฮือนหมอ
จำบ่วะ
เฮือนท่านหมอวาดเพิ่นก็เคยมาซัก
เคยซักอยู่ใครเคยซักอยู่ถึงมือไผยามมัน
เพิ่นเว้าก็ อย่าง 1,000 คนนี่สิมีอยู่คนหนึ่ง 10,000 คนนี่สิมีอยู่คนหนึ่งอาการแบบนี้น่ะ
แม่นแหละ เห็นหมออีบุญชักแม่มึงปีนั้นก็จนไปห้องหมอเกือบ
บ่ได้พ้อง่ายๆ
นั่นก็ โซนขึ้นดิ้นขึ้นกับบาดรถบุญทอไปแล่นไปห้องหมอทัน
โอ้ยเขาบ่ทอดตายดิ
ก็บ่ทอดบุญทอทอดบุญทอมันยังอยู่หัน
กูว่า
ไก่บุญ บ่อยู่หันน่ะแม่น โยในใดก็บ่เหลือ แม่งชุดนั่นก็ได้ ชักยามีแห้งนี่แหละชักยานี่แหละ
ไข่
ไข้นี่ที่ไข้
ไข่อีนี่เห็นไหมชัก
ชนเลือกขึ้นรถแต่ว่ามันพอดีแล่นเอารถเพื่อนพอมันเลยตอน
เฮ้ยเฮ้ยบุกี้
บ่แล้ว
อืม
แต่เอาไปตะบิดได้
อืม
รถบุรี
พอมันออกหน้าเรื่องที่รถบุกี้
บัดนี้ท่านหมอนั่นเด้ซะเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดซะบัด
จักเพิ่นเฮ็ดได้แล้ว
เพิ่นไหมบ่ แล้วเพิ่นเอา
ยังบ่ทันว่านะใหม่บ่ทันว่านะ
จับไปจับคุกบ่
ยังบ่ทันว่า
เพิ่นยังสืบสวนอยู่
ยังสืบสวนอยู่ยังมันเป็นด้วยสาเหตุตัวใดแท้
อันผู้เป็นหมอมาซักนั่นก็คือสิตกใจนั่นเนาะ
เราก็ไปพุ่นนะเช้านี่ไปเล่าได้เอากองยากองหยังให้เบิ่งนะเราก็
เนี่ยยาเราเคยซักดิ
นี่ยาเราเคยซัก
ยาเราเคยซักเราก็แล้วก็มีหลักฐานเราก็เป็นหมออยู่
ยาแก้ปวดแก้หยังนะ
อันนี้มันเกิดอาการนำ
พยาธิเราเนี่ยบ่นี่ได้แล้ว
พยาธิแนวแน่บ่หรือว่าแนวใดเนาะ
ความดันขึ้นแล้วความสูงขึ้น
ความดันเราก็เป็นมาเทื่อหนึ่งสองเทื่อได้เป็นเสด็จขึ้นแล้วเขาบีบเขาคั่นเอาแล้วขึ้นมา
นะ เคยเป็นแล้ว
เคยเป็นเนี่ย เคยเสด็จเป็นช็อกไปแล้วเคยช็อกเลย ถึงสองเทื่อแล้ว เขาบอก
มันชอกยาแล้วชอกขยะเอง
เดี๋ยวนี้
ลูกเพิ่นเว้าให้ฟังบ่เจ้าเมื่อนั่นเจ้าคือ
เอาลูกเมียเขาแนวให้ฟังมันเคยเป็น
ฟัง อืม
มันบีบขึ้นมาบีบขั้นขึ้นขั้นขึ้นมาขั้นตามกระดุมกระโตตามสิ่ง
อืม
นี่เขาเมื่อยขั้นมันจะได้ก็บ่ไป จะได้กับ บ่ขึ้น
ใช่ที่อยู่เขาชักยาเขาแน่ที่
มันไป เจอกับชักยาเนี่ย
โอ้ร้อยทั้งร้อยมันสิชักยานำมันแหละเนาะแม่
หน้าที่มันแม่นต้องสิแม่นอยู่แต่ตอนผมมาชักยาแล้วมามันก็ ยังหันยังแห้งอยู่บ่ ยังนั่งนั่นอยู่
มันนี่ยามันออกฤทธิ์บัดนี้ติ
ยาออกฤทธิ์แล้วบัด มาประมาณสิบางบ่พอชั่วโมงซั่นนะสิบาง20นาทีแหละ
หลังจากซักยาแล้วก็มาประมาณ20นาที ว่าเนี่ยเบิ่งคลิปเราอยู่นั้นขนเครื่องขึ้นรถบ่เตียงอยู่วันปกติอยู่คนน่ะ
เนาะปกติแล้วมันเป็นหยังวาน ธรรมดานี่แหละ หันแห้งอยู่แล้ว หันแห้งอยู่แทนที่นี่ได้อยู่กันแล้ว นี่ฮะ พาดเออฮอดมือแล้ววะมือไปมือมันแล้ววะ
นี่แหละเนี่ยพอเว้าแต่เทื่อเนาะตื่นมาเห็นหน้าจึงว่ายังเบิด
นี่แหละ ตื่นเช้าเห็นหน้าจังว่ายังน่ะมีพ่อเว้า
ตานี่แขนข้อถูกบดยางเดี๋ยวนี้
ลมตานี่แขนคอทุกบัดย่าง
อยู่เช้าเห็นหน้าจะงานยัง
ตื่นมาเจ้าเห็นหน้าจึงว่ายัง
มันคงจะพอนะ
เนี่ยก็แสดงความเสียใจนำทางครอบครัวเพิ่นเนาะแม่เนาะ เนาะพ่อ
เป็นความเสียใจแล้วเฮ็ดได้
นี่แล้วก็
เบ้มวน
เบ้เนาะเบ้มากินมัน
เบ้
ไม่กว่า
เบ้มวนนี่แหละมาเข้ากินมันเครื่องมันเฮา กินเบิดเลยมันย่านมันมนเข้าทวนที่นี่อยู่
เฮ็ดจั่งใดจ้ะแนวฮอดมื้อเพิ่นเว้ากันเนาะ
ฮอดมื้อแล้วเฮ็ดได้ก็บ่คืนน่ะ
เฮ็ดจั่งใดก็บ่คืนฮอดมื้อมันแหละ เออก็บาปบ่เตียงแล้วเนาะเราสิแล่นไปแล่นมาได้จักว่าลำท่านแจกของแล้วท่านจัก
ไปแจกของอยู่เหนือบ่ มีทันมา
แล้วสาเหตุเราหันไปซักยานำท่านหมอในบ้านนี้
มันหมอวัด
เพิ่นได้เอาทั้งเมืองทั้งหยังทั้งตำรวจเจ้าหน้าที่ท่านหมอมาพิสูจน์แล้ว
มาพิสูจน์ กวดกาเบิ่งเลย เอโป้เซ็นลายมือลงเซ็นกันข้างในไผไปเบิ่งน้ำหัน กูก็ได้เซ็นเข้าน้ำเพิ่น รวมเฒ่าแก่ในโฮม เซ็นรวม อยู่หลักฐานพยาน แก่ในโฮมกบชกบชแล้ว
อันนี้แหละเพิ่น บ่ได้เอิ้น แบบว่าผีตายมีแฮงบ่ซะเบิด
บ่คนได้ปินได้ปัวอยู่เนาะ
คนได้ปิ้นได้ปัวอยู่
มันบ่แม่นตายไปแห้งตายไปแห้งนึง ตกกงไม้ควายชนรถต่ำปืนถึก เอิ้นว่าตายไปแห้งว่ะ
แบบนี้เนี่ย
ตกน้ำ
ซักยา นี่เหตุการณ์ซักยาแบบบ่คาดคิด
เป็นพยาธิน่าจะชักยา
เจ็บมันปวดอยู่มันเจ็บมันปวดอยู่ไปหาซักยา
นั่นเป็นพยาธิ
ซักยาก็ไปซักเองว่าบ่แม่นที่นั้นหมอมาซัก
แล้วก็บ่อยากนั่นปานใดเนาะ
ไปซักอยู่เฮือนเราผม
ซักอยู่เฮือนเรา มันต้องฟังความจริงทั้งสองก้ำสองฝ่าย
เพิ่นสิพิจารณาเพิ่นเมื่อค้นคว้าเบิ่งนั่นแหละมันสาเหตุมัน
มอบให้เจ้าหน้าที่เพิ่นมา สืบสวนค้นคว้า
ค้นคว้าเบิ่งสาเหตุมันไปโอกาสมันไป ทางใด ทางพยาธิเป็นทางยา
ทีมเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ จะฟังข่าว เรื่องคนในบ้านเสียก็คือลุงบ่อเตียง เสียชีวิตแบบกระทันหัน ก็แสดงความเสียใจนำ เพิ่นก็บ่ได้อยากเจ็บอยากเป็นอยากตายดอก อันนี้มันแบบผิดพลาด ฮอดมื้อฮอดยามว่าซั่นซะ เว้าเรื่องอันพระพุทธเจ้าก็เรื่องกรรมเรื่องเวรเนาะแม่เนาะ
ยากรรม ยากรรมมาเอา
ยากรรมมาเอา เว้าเรื่องทางไสยศาสตร์หรือว่าวิทยาศาสตร์ก็ซักยาพิษแต่ว่า ลองฟังเบิ่ง
พิษบ่พิษแล้วบ่พิษแล้วชักถือจู
เอ้าอันนี้ก็ฟังเบิ่งว่า ฟังเบิ่ง
คือว่าชักยาพิษ
เพิ่นชี้แจงอีกเทื่อนึง
ถึงมีปัญญาน่าจะไปชักยา
อันนี้แหละมันสิเถียงกันตัวนี้แหละบัด
ดีแล้วเจ้ามีพยาธิแล้วเจ้าเป็นพยาธิอยู่มาแต่เก่านี่แล้ว จะมีสิตายด้วยพยาธิจะกินตายด้วยยา
ฟังเบิ่งเนาะ ฟังเบิ่งเพิ่นพิสูจน์
ไปพิสูจน์เบิ่งมาจดเอาข้อมูลเบิดแหละ
ໂອເຄຊະເນາະ ຈົບຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ຄລິບນີ້ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ໂອ້ລົມເລື່ອງຄອບຄົວເພິ່ນເສຍຊີວິດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍເສຍໃຈນຳ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
หมดแรงจะสู้ หมดแรงจะไป บางครั้งชีวิตบ่เป็นดังใจ ยืนอยู่ตรงนี้ มีน้ำตาไหล แต่ยังมีแสงจากแฟนอยู่ไกล ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີແຟນໆ ຢູທູບ ສຽງຄອມເມັນຮັກ ມັນປລອບໃຈທຸກຄັ້ງ ຄຳວ່າສູ້ໆ ທຳໃຫ້ບ່າວຍັງຢືນໄດ້ ກຳລັງໃຈຈາກພວກເຈົ້າ ທຳໃຫ້ບໍ່ຍອມແພ້ ບາງມື້ອ່ອນລ້າ ຫົວໃຈກໍພັງ ແຕ່ເຫັນແຟນໆ ຍັງສົ່ງໃຈໃຫ້ ທຸກໄລທຸກແຊທີ່ເຂົ້າມາໃກ້ ມັນຮູ້ສຶກໄດ້ວ່າຮັກຍັງຢູ່. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີແຟນໆ ຢູທູບ ສຽງຄອມເມັນຮັກ ມັນປລອບໃຈທຸກຄັ້ງ ຄຳວ່າສູ້ໆ ທຳໃຫ້ບ່າວຍັງຢືນໄດ້ ກຳລັງໃຈຈາກພວກເຈົ້າ ທຳໃຫ້ບໍ່ຍອມແພ້ ບ່າວສີລາດຂອບໃຈຫຼາຍ ແມ້ບາງມື້ຊີວິດມືດມົນ ແຕ່ຮັກຈາກແຟນ ມັນຄືໄຟສ່ອງ ຂອບຄຸນທຸກຄົນທີ່ຢູ່ຂ້າງບ່າວເດີ. ບ່າວສີລາດຢືນຂຶ້ນມາໃໝ່ จับกล้องถ่ายคลิปด้วยใจสู้ ถึงเคยพลาด แต่บ่ยอม อยู่แอฟแซทุกคน คอยหนุนกำลังใจ บ่าวสีลาดสู้ต่ออีกครั้ง คลิปถ่ายยังดังยังมันบ่เสื่อมไป ฟ้าฮ้องเชียร์ฮ้องดังทั่วโลก บ่าวสีลาดเอาใจ อย่าถอยเด้ออ้าย มือจับกล้องก้าวไปข้างหน้า สร้างหาสร้างฝันบ่มีท้อ ผิดพลาดคือบทเรียนขอให้พอ อาแฟรอเบิ่งแน่นอน คนฮักเต็มใจ บ่าวสีลาดสู้ต่ออีกครั้ง คลิปถ่ายยังดังยังมันบ่เสื่อมไป ฟ้าฮ้องเชียร์ฮ้องดังทั่วโลก บ่าวสีลาดเอาใจ อย่าถอยเด้ออ้าย